ภูมิใจเสนอ
ฮัลโหลต้นข้าวเหรอ เออคือวันนี้ผมมีธุระด่วนน่ะที่เรานัดไปดินเนอร์ขอเลื่อนไปก่อนได้ไหม โอเคนะอย่าโกรธผมนะผมขอโทษนะครับ จ้ะเดี๋ยวคุยกัน บอกต้นข้าวว่าไม่ว่างแบบเนี้ย ต้องเซอร์ไพรส์แน่เลยอ่ะ หนึ่ง สอง สาม เซอร์ไพรส์
พระอาทิตย์
นี่มันอะไรกันแล้ว เขาเป็นใครอ่ะ
คือ คือมันไม่ใช่อย่างที่นายคิดนะ
บอกเขาไปเถอะไม่ต้องกลัวนะ
บอกบอกอะไรผม
คือนายทำใจดีๆไว้นะ คือฉันไม่รู้จะบอกนายยังไงเหมือนกันน่ะแต่ฉันก็ไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้ คือว่าฉันกับเขา
ไม่ต้องพูดเลย
เฮ้ยฟังฉันก่อนสิ
ผมรู้นะว่าหมอเนี่ยเป็นกิ๊กของต้นข้าวและต้นข้าวเนี่ยจะเลิกกับผมได้เชิญตามสบายเลยอย่าคิดนะว่าผมจะเสียใจผมอะเข้มแข็งผมอะแมน
พระอาทิตย์พระอาทิตย์เดี๋ยวก่อนสิ โอ้ย วู่วามตลอดเลยอะ
อย่ามัวจะเครียดเครียดไปทำไมอย่ามัวจะทุกข์ร้อนรุ่มในหัวใจอย่ามัวจะคิด ว่าเธอไม่มีใครอยากจะชวนเธอให้ไปด้วยกันมาเธอมารับเอาความสดชื่นใจเดินเข้ามาซอยนี้ ทุกคนในซอยนี้ชอบให้ความสุขเรามีแต่เสียงหัวเราะกับความสนุกมันเลยมาเฮฮาให้มันสุดๆเอามาเฮฮาหน้าซอย
พี่ต้นข้าวครับนี่โซ่แฟนผมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
อืมเพื่อนสนิทค่ะ
เพื่อนสนิทที่รักกันครับ
อืมแค่หวังดีด้วยเฉยๆ
เดี๋ยวก่อนนะตกลงเป็นอะไรกันแน่เนี่ย
ก็เป็นเพื่อนสนิทที่หวังดีกันนะคะส่วนเรื่องอนาคตก็ให้ปล่อยเป็นเรื่องของอนาคตนะคะไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะคะ
จ้ะ
คืออย่างนี้ครับพี่โซ่เนี่ยนะครับเขาอยากจะทำอัลบั้มออกเทปแต่ว่ากลัวว่าถ้ามีแฟนแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรตติ้งจะตกครับ
ไม่อยากจะขี้โมนะคะจริงๆเราซ่อนเนี่ยร้องเพลงเพราะมากเลยค่ะ โว้ Carry the bad romance รารา
โทษครับ
โอ้ยตายพี่ รังพาหรือเปล่าคะ
พอมากเลยจ้า
แฟนแฟนแฟนผมครับแฟนผม
นั่นไงนั่นไงนั่นไง ผมหายไปแค่ครึ่งวันก็ออกอาการเลวแล้ว ดูจากหน้าตาโง่เฮงเนี่ย คุณอะเลวสุดขั้วเลย นี่ต้นข้าวผมบอกแล้วเนี่ย ผมดีที่สุดแล้วรู้ไหม
ในพระอาทิตย์
นี่น้องชายจีบผู้หญิงเป็นของเล่นแบบนี้พ่อแม่ไม่รักใช่ไหม
เฮ้ย
หรือว่าครอบครัวเนี่ยมีปัญหาขาดความอบอุ่น
นายพระอาทิตย์
นี่คุณไม่ต้องห้ามเลยนะ รู้ไหมผมเนี่ยเกลียดผู้ชายที่ทำร้ายจิตใจผู้หญิงมากที่สุดเลย เอ๊ะ ยังมายิ้มอีก ตอนเด็กเนี่ยไม่มีใครสั่งสอนอบรมใช่ไหมอย่ามาโทษนะว่าสภาพแวดล้อมไม่ดี ต่อให้พ่อขี้เมา แม่ขี้ยา พี่ป้าน้าอาติดการพนัน คนเราก็เป็นคนดีได้อยู่ที่ตัวเราเอง ผมอยากเห็นนะว่าพ่อแม่พี่น้องคุณหน้าตาเป็นยังไง
ฉันนี่แหละ พี่สาวเขาเอง
แล้วทำไมคุณไม่สั่งสอนให้เขาดีกว่านี้
นี่
เฮ้ย นี่คุณกับเขาเป็นอะไรกันนะ
ฉันเป็นพี่เขา ส่วนเนี่ยน้องชายของฉัน
ส่วนคนนี้นะครับ โซ่แฟนผมครับ
เพื่อนสนิทค่ะ
พี่สาว น้องชาย เพื่อนสนิท สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะตังค่ะ ดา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 
ลงเพลงเพลงเพ
ไม่ อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามาถึงพี่นภัสสอนเป็นตุรกีฉันก็ไม่มีทางนอกใจได้ได้โปรดอย่าเข้ามาเลยฉันกลัวแล้วพี่นภัสสอนไม่ต้องกลัวนะจ๊ะว่าเราไม่จะนอกใจพี่ไป
ลงเพไม่ใช่อย่างนั้นต้นข้าวเขาถามนะว่าผมไปทางไหนอ่ะอย่าบอกว่าผมไปทางนี้อย่าบอกนะอย่าบอก
พระอาทิตย์นี่หยุดก่อนพระอาทิตย์ ลมเพ ลมเพเห็นพระอาทิตย์หรือเปล่า
อันนี้นะ โอ๊ยโอ๊ย ไม่ไปอ่ะตามเขาไปสิเออแต่ไม่ต้องตามเขาไปหรอกเพราะว่าการที่มีรักแท้เนี่ยนะไม่ใช่เป็นการวิ่งไล่ตามเขานะต้นข้าวดูอย่างนี้สินิตยสารนี่เห็นไหมเห็นไหมนี่นี่นี่เขาบอกว่าข้อแรกเนี่ยรักแท้ไม่ทำให้เราเหนื่อยถ้าเมื่อไหร่ความรักนั้นทำให้เราเหนื่อยกับการต้องวิ่งไล่ตามเขาแล้วล่ะก็นั่น
ไม่ใช่รักแท้
ใช่ไหมจ๊ะพี่นภาสอน กอดไปกอดกับต้นข้าวสิโอเค
เดี๋ยวมื้อเย็นเรากินสลัดกันดีกว่านะ อร่อยป่ะ
อร่อย เดี๋ยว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 เขาป้อนตัวเองบ้างนะอืมอ่ะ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 
อ้าว อุ้ยแล้วเดี๋ยวบอกว่าป้อนฉันไง
ก็เขาป้อนตัวเองมันผิดด้วยเหรอ
อุ้ย
อ่าป้อนให้ป้อนให้โอ้แหมใจเย็นใจเย็นใจเย็นนี่จ้ะนี่จ้ะ เป็นไง
อร่อยอืม
ป้อนเย็น
อืม
อ้าว
เป็นไรอะพระอาทิตย์ แหม วันนี้หน้าตาสดใสเชียวนะต้องมีเรื่องดีๆมาแน่ๆเลยใช่ไหม
ต้นข้าวโกรธผมไม่ยอมคุยกับผมเจ๊เป็ดคิดว่าเป็นเรื่องดีหรือเปล่าครับผมควรจะทำยังไงดีเนี่ย
นายมาปรึกษาได้ถูกคนแล้วไอ้เรื่องเอาใจสาวๆพี่หัดถนัดนัก
มานี่เลยมานี่เลยมานี่ นิ่งหมอบ หมอบไว้นะอย่าเงยหน้าขึ้นมานะ นี่พระอาทิตย์ไม่เอานะไม่เอา อยู่ที่นี่นะห้ามทำหน้าเครียดเด็ดขาดหน้าจะอารมณ์ไหนก็แล้วแต่นะปากต้องยิ้มเข้าไว้อ่า แล้วก็จำไว้เลยนะจะอารมณ์ไหนจะเครียดแค่ไหนจะแบบมูดไม่ดีตรงไหนเนี่ยปากต้องยิ้มเข้าไว้เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
อืม แล้วต้นข้าวเขาโกรธนายเรื่องอะไรอ่ะ
เอายิ้ม <laughs> ไม่ใช่แก
ก็ ผมไม่เข้าใจผิดนึกว่าน้องชายต้นข้าวอ่ะเป็นแฟนใหม่เขา ผมก็เลยด่าไป <laughs> นิดหน่อย
แล้วแล้วไปด่าเขาว่าอะไร
พ่อแม่ไม่สั่งสอน ไม่มีใครอบรม ครอบครัวมีปัญหาอะไรประมาณนั้นเล็กๆน้อยๆอะครับ
ก็สมควรแล้ว
เอา
ก็เป็นเจเจก็โกรธนะ
เอา
แต่พระอาทิตย์เขาไม่รู้นี่ว่าเป็นน้องนี่คนไม่รู้มันย่อมไม่ผิด
ใช่ใช่
ถ้าต้นข้าวเป็นคนมีเหตุผลหน่อยนะก็น่าจะรู้นะว่าพระอาทิตย์ทำไปเนี่ยก็เพราะว่ารักอืม
ถูกต้องเลยพี่ผมเห็นด้วยผมคิดแบบนี้เลยใช่เลยพี่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะ
อ๋อ อ๋อใช่สิ ใช่สิพวกผู้ชายชอบเข้าข้างกันเองคิดว่าตัวเองมีเหตุมีผลเพียงพอแล้วก็โทษแต่ผู้หญิงใช้อารมณ์ใช้อารมณ์ใช้อารมณ์ฉันถามหน่อยฮะผู้หญิงมาใช้อารมณ์ตรงไหนเหรอฮะเป็นผู้หญิงแล้วทำไมไม่ใช้ใช้อารมณ์ไม่ได้ใช้อารมณ์ตรงไหนผิดตรงไหนผิดตรงไหน
ใช้อารมณ์ตรงนี้
เหรอ เอ้าหุบยิ้มทำไมยิ้มไว้
ยิ้ม ยิ้ม
แกด้วย
เธอหน้าบึ้งทำไมอ่ะ
ก็ ถึงฉันจะหน้าบูดหน้าบึ้งยังไงฉันฉันก็ยังสวยอยู่ ฉันไม่เครียดไม่ผิดหรือจะเถียง
ยิ้มแล้วครับ
ดีมากรับแขกไว้ เดี๋ยวคนหาว่าอยู่ที่นี่ไม่มีความสุข
มีปัญหามากกว่าเดิม
เอามาเฮฮาหน้าซอย